ช่วงนี้มีคน มาคุยกับผมเยอะมากว่า ประเทศไทยเราควรจะพัฒนาเกษตรกร หรือวิธีการทำเกษตรเนี่ยให้เหมือนกับประเทศที่เจริญแล้ว เราควรจะเป็นเหมือนญี่ปุ่น เราควรจะเป็นเหมือนอเมริกาเราควรจะเป็นเหมือนยุโรป เราควรจะมีเทคโนโลยีแบบนั้นผลิตได้เยอะๆขายได้เยอะๆผม มีคนมาคุยด้วยในเรื่องแบบนี้แทบจะทุกอาทิตย์เลยช่วงหลังๆมาเนี่ย ก็เลยอยากจะบอกว่า เท่าที่ผมเห็นมานะญี่ปุ่นผมก็ไปดูอเมริกาผมก็เห็น ยุโรปผมก็เห็น ผมเห็นว่าการเกษตรของประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเป็นการเกษตรที่ไม่จริง ไม่เป็นจริงโดยธรรมชาติ เป็นการเกษตรที่ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง หลายคนก็อาจจะแย้งผมว่า ไม่จริงหรอก เกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ย เขาขายได้ราคาแพงมากเขาสามารถผลิตของ ข้าวดีๆแล้วก็ขายราคาแพง มันก็จริงในตรงนั้นแต่ถ้าคิดมองกว้างๆแล้วเราก็จะเห็นภาพว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยคนหนึ่งทำนาไม่กี่ไร่เอง สองไร่สามไร่ห้าไร่ก็ถือว่ามากแล้ว ทำนาน้อยๆเขาทำดีๆได้ แล้วเขาก็ขายแพงได้เพราะของเขาไม่เยอะ เขาได้ข้าวแค่ปีละตันสองตันอย่างเงี้ยขายแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วขายเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่ามันไม่มากแล้วก็ไปโฆษณาขายออนไลน์กัน หรือขายในเครือข่ายมันขายได้แต่ของเราเนี่ย คนละยี่สิบไร่สามสิบไร่สี่สิบไร่ คนละยี่สิบตันสามสิบตันต่อปีเราจะขายที่ไหน นี่คือความแตกต่างฉะนั้นถ้ามองดูให้ดีแล้วเราจะพบว่าเกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ย ลงทุนสูงกว่าเกษตรกรไทย หลายเท่ามากทีเดียวครับ ห้าเท่า สิบเท่าขึ้นไป นั่นคือทุนที่เขาลงไปได้ผลผลิตมาเท่าๆกัน และเขาก็อาจจะขายแพงกว่าเรานิดหน่อยแต่ว่าต้นทุนเขาแพงกว่าเราเยอะมากทีเดียว ในอเมริกาก็เหมือนเหมือนกันในอเมริกาเกษตรกรคนหนึ่งอาจจะทำคนละ ห้าพัน ไร่คนละหมื่นไร่ และต้นทุนของเขาเนี่ยแพงกว่าเราอย่างน้อยที่สุดคือห้าเท่าครับ ต้นทุนเขาแพงกว่าเราอย่างน้อยห้าเท่าขึ้นไป แต่ทำไมเขาจึงเอามาขายบ้านเราเขาปลูกถั่วเหลืองแพงกว่าเราต้นทุนแพงกว่าเราถึงห้าเท่า แต่ทำไมเขาจึงเอามาขายที่บ้านเราถูกกว่าที่เราปลูกที่บ้านเราอีก ที่เขาทำอย่างนั้นได้ก็เพราะว่ารัฐบาลให้เงินอุดหนุนครับ การอุดหนุนของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษอเมริกา ยุโรปหรือญี่ปุ่น รัฐบาลเขาให้เงินอุดหนุนเกษตรกรเยอะมาก ที่รัฐบาลอัดเงินมาช่วยเกษตรกรเพื่อให้เขาปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวสาลีและปลูกถั่วเหลืองให้ได้มากที่สุดในโลก แล้วก็ส่งไปขายประเทศอื่น แล้วไป ดั้มราคาค่าเกษตรกรของคนอื่นเหมือนคนไทยเนี่ย เขาส่งปลูกถั่วเหลืองแพงกว่าเราห้าเท่า แต่ครับเอามาขายแข่งกับถั่วเหลืองที่ปลูกบ้านเรา ซึ่งถูกกว่าเขาถึงห้าเท่าได้ นั่นก็หมายความว่าเขาใช้เงินไม่ใช่น้อยเหมือนกันมันจึงเป็นการเกษตรที่ไม่จริงไงว่า ถ้ารัฐบาล ไม่เอาภาษีของประชาชนมาโปะให้เกษตรกรเหล่านั้นเนี่ย ตายทั้งประเทศครับ คิดดูสิว่าถ้าวันนี้ถ้าเศรษฐกิจพังระบบเงินล้มละลายลงมาเนี่ย ประเทศที่เจริญแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาอุดหนุนเกษตรกรครับ มันไม่จริง มันอยู่ได้ ด้วย เงินของคนอื่นมาอุดหนุนมันไม่ได้อยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ดังนั้นการพัฒนาเกษตรกรรมแบบประเทศที่พัฒนาแล้วจึงไม่ใช่ทางออกในสายตาของผม ผมเห็นว่ามันไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนและไม่เป็นจริง มันต้องพึ่งพิงข้างนอกเยอะมาก เขาใช้ทรัพยากร นอกจากเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแล้ว ประเทศที่เจริญแล้วนี่ยังใช้น้ำมันมากกว่าเราหลายเท่าทีเดียวครับ คนคนหนึ่งเนี่ย ทำนา ห้าพัน ไร่ ได้ข้าว เป็น ห้าพัน ตันอย่างเงี้ย ได้ข้าวสาลีหรือถั่วเหลืองมากกว่า หนึ่งหมื่น ตันอย่างเงี้ย คนเราก็ไปตื่นเต้นว่าเขาผลิตได้สูงได้เยอะเราไปตื่นเต้นแต่ตรงนั้นแต่เราไม่เคยไปสอบดูว่าต้นทุนเขาเท่าไหร่ ต้นทุนที่เป็นเงินเขานี่มหาศาลนะครับ และต้นทุนที่เป็นทรัพยากรของเขานี่ก็ยิ่งมหาศาลไปกว่านั้น เขาทำได้เพราะอะไรเพราะเขาสามารถไปปล้นเอาน้ำมันจากประเทศอื่นๆมาแล้วก็เอามา ให้ประชาเกษตรกรเขาใช้น้ำมันราคาถูกๆได้ ซึ่ง น้ำมันทรัพยากรทั้งหลายบนโลกใบนี้มันมีจำนวนจำกัดมาก อีกไม่นานมันก็จะหมดลงแล้วก็จะหายไป แล้วเกษตรกรที่ถูกฝึกมาให้ใช้ทรัพยากรเยอะๆใช้เงินเยอะๆใช้เทคโนโลยีเยอะๆในวันที่มันไม่มีสิ่งเหล่านี้ เราจะทำยังไง เราจะกลับไปสู่ สภาพ แบบไม่มีสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ในเมื่อคนถูกฝึกมาให้คุ้นเคยกับ ความสะดวกสบายการมีที่ไม่มีจำกัด การใช้ทรัพยากรอย่างไม่จำกัดมายาวนานเนี่ย อันนั้นแหละคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันไม่เป็นจริง เป็นการเกษตรที่ไม่เป็นจริง ดังนั้นเราจึงไม่ควรไปตื่นเต้น อิจฉาที่เขาผลิตได้เยอะอย่างญี่ปุ่นอย่างอเมริกาอย่างอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ควรอิจฉาเขาเลยครับ เพราะวันนี้ คนไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่หันหน้ากลับมาสู่พื้นนาของตัวเองแล้วก็มาพัฒนาที่นาของตัวเองแบบคนจน มาทำแบบคนจนแต่สามารถผลิตได้เยอะมากขึ้นมากขึ้น นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าเพราะถ้าเราลงทุนน้อยลง และเราทำการเกษตรแบบยั่งยืนก็คือ เราไม่ใช้เทคโนโลยีมากไม่ใช้เคมีสูงไม่ใช้เคมีเลยอย่างเงี้ยดินเราจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เกษตรกรรมเนี่ย มันไม่ใช่การปลูกพืช เกษตรกรรมคือการเลี้ยงดินคือการพัฒนาดิน ยิ่งเราพัฒนาดินได้ดีผลผลิตยิ่งจะสูงขึ้น ตรงนี้แหละที่ผมเห็นว่าเราก้าวหน้ากว่าทุกประเทศบนโลกใบนี้ในวันนี้ เพราะมีเกษตรกร จำนวนมหาศาลเลยที่ออกมาพัฒนาที่ดินของตัวเองมาออกแบบที่ดินของตัวเองให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แบบยั่งยืนจริงๆกินแบบไม่มีวันหมดไปชั่วลูกชั่วหลานเลย ซึ่งตรงนี้แหละ คือเทคโนโลยีที่สุดยอดกว่าเทคโนโลยีที่ประเทศที่พัฒนาแล้วเขามีกันในปัจจุบัน ดังนั้น ผมจึงไม่รู้สึกอิจฉาริษยาประเทศที่เจริญแล้วว่าเขามีเครื่องบินฉีดพ่นยาเคมีมีเครื่องบินใส่ปุ๋ยมีระบบ จี พี เอส ควบคุมการให้น้ำการใส่ปุ๋ยการอะไรต่างๆผมไม่ได้อิจฉาเลยผมกลับรู้สึกสงสารมากว่าโอ้ถ้าน้ำมันหมด หรือไฟฟ้าไม่มีเนี่ยมันจะกินอะไร ใช่ไหมถึงแม้ว่าตอนนี้เขามีอะไรเยอะๆเกษตรกรเขาก็ฆ่าตัวตายสูงมากครับเพราะหนี้สิน แม้ว่ารัฐบาลจะอุดหนุนเงินเยอะก็ตามแต่เขาก็มีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่ต่างจากคนไทยครับ ฉะนั้นเกษตรกรที่ทำให้ไม่มีหนี้สินและอยู่ได้จริงคือเกษตรกรแบบพึ่งตนเองเกษตรกรที่ไม่ใช้เคมีเกษตรกรที่ปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินก่อน คนเหล่านี้ นอกจากจะเหลืออยู่เหลือกินแล้วยังมีไปแบ่งปันคนอื่นด้วยและยังเหลือขายได้เงินมาใช้ด้วย นี่คือสิ่งที่ ผมรู้สึกว่า เราควรจะพัฒนามาทางนี้มากกว่านะ การเกษตรของเรา พัฒนามาสู่การพึ่งตนเองพัฒนามาสู่การสร้างดินให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วก็มีความหลากหลาย กินไม่หมดเลยครับ วันนี้ เกษตรกรจำนวนมากที่หันมาทำแบบนี้ กินไม่หมดเลยช่วงนี้ผมเดินทางเยี่ยม เครือข่ายทั่วประเทศ แล้วก็ผมเห็นว่านี่คือภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไปที่ไหนก็มีมะพร้าว มีมะละกอ มีพุทรา มีนั่น มีนี่กิน มีผักเก็บมาจากสวนมาให้เรากินสดๆ ไม่ใช้ปุ๋ย ไม่ใช้เคมี มีระบบน้ำของตัวเอง ขุดสระ มีสระของตัวเอง มันเป็นอะไรที่อลังการยิ่งใหญ่มาก ทำให้ผมรู้สึกว่าเราเจริญก้าวหน้ากว่าทุกๆประเทศบนโลกใบนี้เลย เพราะเรามีอาหารที่ดีที่สุดอยู่ในมือ คนรวยที่สุดก็ยังไม่มีปัญญาที่จะได้กินอาหารดีๆเหมือนที่เกษตรกรที่มาทำแบบนี้กินกันทุกวัน ฉะนั้น จึงอยากจะบอกกับทุกคนว่าเราไม่ควรอิจฉาเขาหรอก กลับมาที่แผ่นดินของเราเถอะ กลับมาที่ที่ดินของเรา กลับมาพัฒนาดินโดยไม่ใช้เคมี ไม่เผา ไม่ขนใบไม้กิ่งไม้หนี แต่ขนกลับมาถมมากขึ้น และเริ่มปลูกนั่นปลูกนี่มากขึ้น แล้วก็ถม ปลูกแล้วก็ถม ถมรอบๆโคนมัน อย่าให้หญ้ามุงมัน หญ้าขึ้นมาก็ถมถม มันก็จะพัฒนาดินขึ้นมาเอง โดยวิธีเนี้ยเราไม่ต้องไปขุดน้ำมันที่ไหนมา ไม่ต้องไปเอาภาษีใครมาโปะให้เรา เราอยู่ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่ เป็นความเจริญก้าวหน้า ที่เราต้องกลับมาพัฒนา เพราะมันง่ายครับ ไม่เหนื่อย ไม่เครียด ไม่กลุ้ม แล้วเราจะไปเลือกทางที่มันเหนื่อยทำไมล่ะครับ นอนกลางวันดีกว่า